วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องวินัย ในการที่จะปกครองจิตใจนะครับใน มัทธิวบทที่5ข้อที่8บอกว่าบุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า ดังนั้นวินัยในเรื่องของการปกครองจิตใจสำคัญมากนะครับจำไว้นะครับพี่น้อง ให้มีใจบริสุทธิ์ไว้จิตใจนี้เป็นศูนย์กลางของความตั้งใจทั้งหมดแล้วก็ความคิดแล้วก็อารมณ์สดุดีบทที่4ข้อที่7บอกว่าพระองค์ได้ประทานความชื่นบานให้แก่จิตใจของข้าพระองค์ มากกว่าเมื่อได้ข้าวหรือน้ำองุ่นมากมายก็หมายความว่าคนเรานะครับมีข้าวมีน้ำองุ่นมากมายแต่ว่าใจโศกเศร้าก็ไม่มีประโยชน์กินอะไรก็ไม่ลงนะครับเพราะว่าใจไม่ดี ดังนั้นการรักษาใจจึงสำคัญมาก รักษาใจให้สะอาดเพราะว่าใจไม่สะอาดมันทำให้เราไม่มีความสุขนะครับใจไม่สะอาดก็คือการที่มีจิตใจที่โกรธแค้นนะฮะคือใจเราถ้าไม่สะอาดนะครับเช่นเราคิดไม่ดี หรือว่าเราขมขื่นไม่ให้อภัย เราคิดอะไรลบๆนะครับก็จะทำให้เรา จิตใจไม่บริสุทธิ์ อันนี้อยากจะสอนพวกเรานะครับเวลาคิดถึงคนอื่นเนี่ย ในมุมของอาจารย์นะครับผู้สอนเนี่ยก็จะคิดส่วนดีเขาก่อนเพราะว่าเช่นเวลามีใครมาเล่าอะไรให้อีกคนหนึ่งไม่ดีฟังนะครับแล้วก็ประมวลภาพภาพรวมชีวิตเขาน่าจะเป็นคนดีนะ ก็จะไม่คอยว่าไม่ดีตลอดหรือว่าเวลาคิดถึงใครนะครับอาจจะสอนวิธีคิดถ้าหากว่าตอนอาจารย์หนุ่มๆเนี่ยหรือว่าตอนอายุน้อยๆนะครับก็จะคิดแค่ถูกกับผิด หรือคิดแค่ดีกับไม่ดีนะแล้วไม่ค่อยแคร์ด้วยว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรแต่วันนี้อายุมากขึ้นละนะก็คิดใหม่เช่น จะคิดถึงความสัมพันธ์ระยะยาวนะครับคนเรานี่คบกันมาถึงได้5ปี10ปีเนี่ย ก็ถือว่าคบกันนานบางครั้งเขาทำผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเขาอาจจะมีนิสัยบางอย่างนะครับเช่นเป็นไปได้เนี่ยก็รู้จักคนบางคนเนี่ยปากไวบางคนนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนที่ขี้เหนียว บางคนอาจเป็นคนที่เสียเปรียบไม่ได้แต่เราก็ต้องมองข้ามนะครับเพราะว่า เราแต่ละคนก็มีจุดอ่อนแต่เราไม่มีส่วนดีก็คือว่าอาจารย์คิดแบบนี้นะครับเขาไม่ทำร้ายเราเนี่ยโอเคละเห็นไหมครับดูวิธีคิดของผู้สอนจะคิดแบบนี้ เขาอยู่กับเรามายาวนานไม่ทำร้ายเราเนี่ยโอเคละนะครับ คิดบวกแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่คิดก็คือว่าอันนี้คนเลียนแบบได้นะครับทุกคนเนี่ย มีเบื้องหลัง มีปัจจัยอันนี้ก็สำคัญนะครับ ทุกคนมีเบื้องหลังในชีวิตของเขา มีปัจจัยที่เขาต้องเป็นแบบนี้ คิดถึงปัจจัยเบื้องหลังนิสัยแต่ขออย่างเดียวนะครับเขาไม่ทำร้ายไม่ต่อต้านก็โอเค แต่ว่าเขาจะทำได้แค่ไหนก็แล้วแต่ความสัตย์ซื่อของเขาอันนี้เขาต้องรับผิดชอบเองกับพระเจ้านะครับเห็นวิธีคิดไหมครับจึงว่าอาจารย์ไม่ค่อยจะมีเรื่องมีราวกับคนนะฮะเพราะว่าเขาทำได้แค่นี้นิสัยเขาเป็นแบบนี้เขาก็รับผิดชอบกับพระเจ้าเองแค่นี้นะครับ ก็จึงบอกว่าอย่าไป มีเรื่องมีราว มีใจไม่สะอาดแต่ถ้าว่าเราต้องการทุกคนนะครับต้องทำตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยพี่น้องใจท่านไม่มีความสุขละเพราะว่าก็ต้องย้อนกลับว่าคนหนึ่งคนนะครับเบื้องหลังชีวิตเขาเป็นอย่างไรเช่นเขาจะต้องดูแลครอบครัวไหมลูกเขาป่วยไหมหรือที่บ้านเขานะครับสถานการณ์ไม่สะดวกใช่ไหมเนี่ยมันมีเบื้องหลังหมดนะหรือ นิสัยเขาเป็นอย่างไร โดยธรรมชาติแล้วเขาก็เป็นคนเปี้ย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 นะครับ เป็นคนที่อาจจะไม่มีเขาเรียกว่ามะนาวไม่มีน้ำนะฮะอาจจะเป็นคนที่แบบแข็งแข็งนะ หรือคิดอีกมุมหนึ่งนะครับเขาสัตย์ซื่อได้แค่นี้ก็ดีละนะเพราะว่าทุกคนดีเท่าคุณนะครับก็ต้องเป็นสีบานทั้งโบสถ์นั่นแหละ ก็จึงบอกว่าคำว่าใจบริสุทธิ์มันรวมไปถึงการเข้าใจผู้อื่นด้วยนะครับนี่คือผมสรุปไงการใจบริสุทธิ์สรุปเนี่ยเข้าใจผู้อื่นก็จะทำให้เรามีจิตใจสะอาดอยู่ด้วยความเข้าใจก็จะไม่ค่อยมีเรื่องมีราวนะ แต่ถ้าเราคิดมุมกลับนะครับทุกคนต้องเป็นอย่างที่เราคิด เราไม่สนใจเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังเป็นเรื่องของคุณ แต่คุณต้องทำตามที่โบสถ์ต้องการเนี่ยคุณเป็นลูกน้องผมคุณต้องทำตามที่ผมบอก อันนี้มันไม่สนใจเบื้องหลังละเพราะว่าบางครั้งนะครับบางคนก็มีปัจจัยเรื่องดูแลแม่เลี้ยงดูลูกสามีไม่สบายมันไม่สนใจเบื้องหลัง อันนี้ก็เลยหนุนใจนะครับว่าหลายคนจึงรับใช้อย่างไม่มีความสุขเพราะว่าพยายามให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเขาแต่เขาไม่เข้าใจผู้อื่น ดังนั้นจิตใจเป็นศูนย์รวมของความตั้งใจจึงทำให้สิ่งที่เขาทำอารมณ์ของเขาเนี่ยมันจะส่งผลออกมาหมดและไม่เพียงเท่านั้นนะครับจิตใจของมนุษย์นั้นเนี่ยยังเป็นรากฐานของบุคลิกภาพพระคัมภีร์จึงสอนนะครับว่าใจเป็นศูนย์กลางของชีวิตสุภาษิตบทที่4ข้อ23จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระมัดระวัง ระวัย รอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นจากใจ อันนี้ก็สอนเรานะครับว่าชีวิตเริ่มต้นจากใจ รู้ไหมครับว่าคนยิวเชื่อว่าใจคือศูนย์กลางของความรักความผูกพันและก็ความเข้าใจด้วยบางคนอาจจะถามผมนะครับอาจารย์ทำไมต้องอ้างคนยิวนะมันเล่าประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราอ่านพระคัมภีร์ต้องอ่านในบริบทของชาวฮิบรูนะครับเพราะว่าบุคคลในพระคัมภีร์หรือพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นชาวฮิบรูดังนั้นเวลาพระองค์สอนพระองค์ยกตัวอย่างพระองค์ให้คำอุปมาเนี่ยก็จะเป็นความเข้าใจของชาวฮิบรูเอายกตัวอย่างอีกมุมหนึ่งถ้าหากว่าเราอ่านเรื่องศรีธนญชัยเนี่ยฝรั่งจะไม่ค่อยเก็ต บางตัวอย่างเพราะว่าฝรั่งคิดแบบฝรั่งจะอ่านเรื่องศรีธนญชัยต้องคิดแบบคนไทย ที่เป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นคนที่ฉลาดแกมโกงหรือจะอ่านวรรณกรรมเรื่องวรรณเกียรติ์นะครับก็ต้องเข้าใจบริบทของชาวอินเดียเพราะวรรณเกียรติ์นั้นมาจากอินเดียนะครับหรือมหากาพย์มหาภารตะเนี่ยก็ต้องเข้าใจแบบคนอินเดียจะได้รู้ว่าบริบทเบื้องหลังจุดประสงค์เป็นอย่างไรถ้าว่าจะอ่านเรื่องสามก๊กนะครับก็ต้องเข้าใจในบริบทหรือวัฒนธรรมของชาวจีนเอาละดังนั้นเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยพระคัมภีร์มาจากรากฐานของชาวฮิบรูเพราะว่าบุคคลในพระคัมภีร์เป็นชาวฮิบรูนะครับเราจึงมักจะบอกว่าเบื้องหลัง วัฒนธรรมจุดมุ่งหมายมักจะมารากฐานจากชาวยิวหรือชาวฮิบรู เข้าใจแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเราสามารถอ้างมาได้ว่าอ่านพระคัมภีร์ต้องเข้าใจบริบทของชาวฮิบรูและชาวยิวเนี่ยชาวฮิบรูมีความเชื่อว่าใจคือศูนย์กลางของความรักความผูกพันความเข้าใจดังนั้นพระเจ้าทรงเป็นความรักเราต้องเดินในความรักของพระเจ้า เรารักษาใจให้ดี ระมัดระวังรอบด้าน ระมัดระวังอย่างไรนะครับวิธีคิด ใจกับความคิดทำงานร่วมกันอย่าให้ใครนะครับมาทำร้ายจิตใจเราเด็ดขาดเราขอบคุณพระเจ้านะครับเรามีโลหิตจากกางเขนเรามีฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะอธิษฐานได้และอย่าให้อะไรที่จะนำใจเรา ออกจากทางพระเจ้าถ้าใจเราออกจากทางพระเจ้าปุ๊บนะครับใจจะเตลิดเปิดเปิงเลยนะครับ และที่สำคัญรักษาใจให้ดีนะครับคิดสิ่งดีๆไว้ ในสิ่งที่ไม่ดีก็ยังมีสิ่งที่ดีอยู่ ในเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ยังมีพระพรที่ซ่อนอยู่ต้องคิดสิ่งดีไว้ก่อนหลายคนเนี่ยคิดแต่ลบๆชีวิตเขาเครียดมาก แต่ถ้าคิดสิ่งที่ดี และดีที่สุดนะครับ ผมเคยสอนเรื่องความคิดเลยใช่ไหมครับคิดหลายๆมุม เราก็จะเห็นว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในสิ่งนั้น เขาก็จะเป็นคนที่อารมณ์ดีรักษาใจไว้ อย่าเป็นคนที่จะ อารมณ์เสียง่าย หรือ เป็นคนที่คิดลบถ้าเราคิดลบนะครับใจเราก็ไม่ดีละหรือพูดอีกมุมหนึ่งนะครับคิดถึงสิ่งที่ดีแม้ในสถานการณ์ลบ เนี่ยระมัดระวังใจให้ดี นะครับแล้วก็ในฐานะที่เราคบคนนะครับอยากจะหนุนใจว่าให้คิดถึงความสัมพันธ์ที่ยาวนานเนี่ยบางคนนี่นะครับ ความสัมพันธ์ก็ยาวนานทำงานร่วมกันมาตลอด แต่ไม่รักษาใจพร้อมจะระเบิดคนก็ต้องจากเราไปเพราะว่าใจเราไม่สะอาดแล้วก็แสดงออกมาทางบุคลิกภาพเช่นคำพูดการกระทำอันนี้ก็หนุนใจแต่หากว่าใครพลาดไปแล้วนะขอโทษรีบขอโทษเลยนะครับนะหากพลาดก็รีบขอโทษอย่าให้มันผ่านไปนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็บอกคนอยู่ด้วยกันมา5ปี6ปี7ปีอยู่ด้วยกันมานานอย่าให้ใจ คิดลบคิดไม่ดีเพราะว่าเราต้องเข้าใจคนอื่นสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตคนเราก็เปลี่ยนได้แต่ให้คิดถึงสิ่งที่ดีของผู้อื่นไว้เนี่ยใจบริสุทธิ์มีความสุขนะครับ ประโยชน์ที่บอกว่าคนที่มีใจบริสุทธิ์จะได้เห็นพระเจ้าก็คือว่าเขาจะได้เห็นสิ่งดีๆในสถานการณ์ที่ไม่ดีเขาจะได้เห็นพระพรเห็นพระเจ้าทรงนำในสถานการณ์ที่เลวร้ายก็ได้เพราะว่าเขามีใจที่บริสุทธิ์เขาจะได้เห็นพระเจ้าอวยพรในสถานการณ์ต่างๆแต่ถ้าว่าใจไม่บริสุทธิ์นะครับเห็นอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง จึงต้องระมัดระวังเรื่องใจให้ดี ความคิดและจิตใจเนี่ยเป็นตัวอันตรายที่สุดและความคิดจิตใจนี่เองนะครับบางครั้งก็ทำร้ายเราด้วยเพราะว่าเราคิดกับตัวเองก็ไม่ดี คำว่าใจที่บริสุทธิ์หมายความว่าอย่างไร ในพระคัมภีร์นะครับความหมายว่าบริสุทธิ์เนี่ยก็คือ การที่ใจที่แยกออกมา คำว่าแยกคืออะไรก็คือว่า แยกออกมาอย่าคิดแบบโลก อย่าคิดแบบโลกให้คิดแบบพระเจ้าอันนี้ก็คือคำว่าใจบริสุทธิ์ถ้าเราคิดแบบโลกเราก็รับผลแบบโลกเราคิดแบบพระเจ้าเราก็รับผลแบบพระเจ้าเราคงจำเรื่องเปโตรได้ใช่ไหมครับพระเยซูถึงเวลาที่พระองค์จะต้องไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อถูกจับเพื่อถูกตรึงเพื่อจะได้ทำภารกิจให้สำเร็จในการไถ่เปโตรบอกพระเยซูอย่าไปเลยเขาคิดแบบโลก ถ้าพระเยซูไม่ไปนะครับเราก็ไม่รอดวันนี้นะฮะเพราะไม่มีการไถ่คำว่าใจบริสุทธิ์นี้เปรียบเสมือนกับเครื่องบูชาที่ถวายแด่พระเจ้าหรือปุโรหิตเนี่ยมีชีวิตที่แยกออกมาถวายแด่พระเจ้า เราอาจจะพูดอีกมุมหนึ่งนะครับว่าใจบริสุทธิ์คือใจที่แยกออกมาให้พระเจ้าแล้ว เรามีใจแยกออกมาให้พระเจ้าก็คือเราจะคิดอะไรที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ในโรมบทที่ 12 ข้อ 1 ข้อ 2 จึงบอกว่าให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อเราจะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรดียอดเยี่ยมและอะไรเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้ามันมี3 step นะครับบางสิ่งบางอย่างมันดีนะแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันดีกว่ามันยอดเยี่ยม แต่บางสิ่งบางอย่างนะครับมันยอดเยี่ยมแต่มันยังไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า คนที่เด็กฝ่ายวิญญาณจะคิดแต่ว่าดีกับไม่ดี แต่คนที่โตขึ้นนะครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเขาคิดว่ามันดีนะและมันสำคัญกว่ามันดี มันจำเป็นกว่าแต่คนที่เป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณนะครับเติบโตในพระคริสต์เขาจะคิดว่าใช่มันดีมันจำเป็นแต่ว่ามันยังไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเห็นไหมครับวิธีคิดเราเนี่ยผมคิดว่า เราแต่ละคนมีอยู่3ประเภทนี่แหละบางคนเป็นประเภทเขาเรียกว่ากำลังเจริญเติบโตนะฮะก็จะคิดแค่ว่าดีนะไม่ดีดีไม่ดีนะถูกผิดจบแค่นี้แหละแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเขาจะคิดใหม่เลยนะครับไม่ได้มันดีแต่ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่านี้และมันยังไม่จำเป็นไม่เร่งด่วน เราต้องเอาทั้งดีทั้งจำเป็นทั้งเร่งด่วนนะครับแต่ถ้าเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณเลย มันเร่งด่วนมันจำเป็นแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ไม่ใช่น้ำพระเจ้าอย่าไปทำอย่าไปซื้อ <laughs> ก็เลยหนุนใจว่าจิตใจที่บริสุทธิ์คือใจที่แยกออกมานะครับแยกแยะได้ดีแล้วก็ใจที่บริสุทธิ์นะครับจะเป็นใจที่มีธรรมะของพระเจ้ายากอบบทที่1ข้อ27บอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระเจ้าและพระบิดานั้นนะครับธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินแต่ยากอบบอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์นะคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกเห็นไหมครับว่าธรรมะที่บริสุทธิ์จริงเนี่ยบางคนเนี่ยรักษาตัวให้พ้นราคีของโลกก็คือว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับบาปไม่ทำบาปแต่ไม่มีเมตตาก็คือไม่สนใจผู้อื่นคือเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าหญิงม่ายแต่ธรรมะที่บริสุทธิ์คือรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกนะครับอันนี้สุดยอดเลยนะครับเป็นสุดยอดของชีวิตคริสเตียนเลยแล้วก็เยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายจึงหนุนใจนะครับ IMC ก็จะมีปีละ3ครั้ง ปีละ3ครั้งเนี่ย ใครชอบงานเกี่ยวกับมูลนิธิติดต่อได้นะครับปีละ3ครั้งเนี่ยเราก็จะเอาข้าวของไปแจกให้กับ ลูกกำพร้าหรือว่าบ้านพักคนชราหรือโรงเรียนที่ยากจนเนี่ยเราก็ไปแจก คนที่สนใจกิจกรรมเกี่ยวกับมูลนิธินะครับก็ไปร่วมได้เพราะว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ไม่ใช่แค่แยกตัวออกมารักษาชีวิต ให้สะอาดแต่ ยากอบบทที่1ข้อ27บอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับไม่เพียงแต่แยกตัวจากราคีของโลกแต่ต้องมีเมตตาด้วยในการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าแล้วก็หญิงม่ายและคนที่มีความทุกข์ร้อน นี่คือคำว่าบริสุทธิ์และจิตใจของเรานะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะรักษาไว้ให้สะอาดและบริสุทธิ์และยากอบก็บอกชัดเจนว่าไม่ใช่แค่สะอาดบริสุทธิ์แยกตัวออกมาเหมือนฤาษีนะครับหรือว่าเหมือนกับนักพจน์ที่อยู่ในป่าแต่ในค่านิยมแผ่นดินพระเจ้านั้นคำว่าใจบริสุทธิ์รักษาชีวิตยังไม่พอนะครับยังต้องมีเมตตาด้วยนี่คือความแตกต่างของค่านิยมบนแผ่นดินพระเจ้า ถ้าหากว่าเรามีใจบริสุทธิ์แล้วนะครับพระคัมภีร์ก็บอกว่าแน่นอน เราจะเห็นพระเจ้าในสถานการณ์ต่างๆและจะสัมผัสถึงการทรงสถิตพี่น้องคิดลบโกรธเกลียดเนี่ยมันก็ไม่สัมผัสการทรงสถิตแต่คิดบวกคิดดีแล้วก็คิดถึงน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วจะเกิดการเชื่อฟังและสัมผัสถึงการทรงนำการทรงสถิต เราจะเห็นพระพรฝ่ายวิญญาณมองเห็นสายตาฝ่ายวิญญาณสภาวะจิตใจฝ่ายวิญญาณของคนนั้นจะเห็นถึงการจัดเตรียมและการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเมื่อเรามีใจบริสุทธิ์แน่นอนนะครับพระเจ้าก็จะฟังคำอธิษฐานของเราเพราะว่าพระวจนะพระเจ้าก็บอกนะครับว่าผู้ใดจะขึ้นไปยังภูเขาของพระเจ้าคือคนที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์คำว่ามือสะอาดในธรรมเนียมของยิวนะครับมือสะอาดคือเมื่อเวลายกมือขึ้นบนฟ้าหมายความว่ามือไม่ได้คดโกงใครไม่ได้ทำร้ายเอาเปรียบใครใจสะอาดคือมีใจที่อย่างที่ผมพูดนะครับแยกออกมาให้พระเจ้าแล้วก็มีเมตตา ในตรงนี้เราจึงได้สรุปว่าคนใจบริสุทธิ์นั้นก็จะสามารถสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้ดีเพราะว่าเมื่อเขาชูมือขึ้นใจเขาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าไม่มีอะไรฟ้องร้องเขาเลยนะครับ ฮิบรูบทที่12ข้อ14บอกว่าจงอุตส่าห์ที่จะอยู่อย่างสงบสุขกับคนทั้งหลายและอุตส่าห์ที่จะได้ใจที่บริสุทธิ์ถ้าใจไม่บริสุทธิ์ก็จะไม่มีผู้ใดได้เห็นองค์ผู้เป็นเจ้าเลย ดังนั้นการโกรธเกลียดโมโหการที่เราคิดลบนะครับเราจะมองไม่เห็นพระเจ้าในสถานการณ์นั้นๆก็หนุนใจพี่น้องนะครับรักษาใจให้ดี